<laughs> รีวิววงแหวนวิญญาณที่แปด ทางเทพซิลหลัวนะครับมีอะไรความสามารถมากน้อยแค่ไหนกันบ้างโคตรเท่โคตรจ้าบโคตรอันตรุยเดี๋ยวไปดูกันครับ อ่าละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจารแจ็ค WineNight Gamer วันนี้เราก็อยู่กับสัปยุทธวิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์จีนนะครับโอ้ไม่ใช่คนนี้ครับโอ้โห skin โคตรเท่ skin ถอดเสื้อนะครับ โหดจัดจ้านนะครับวันนี้เรามารีวิววงแหวนวิญญาณที่แปดของถังซานเทพซิวหลัวนะครับบอกเลยว่าโคตรเท่มากๆเป็นตัวละครที่ แหม่จับจ้าบจริงๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูความสามารถดั้งเดิมของแหวนแปดกันนะครับแบบยังไม่ได้ปลด option เสริมๆอื่นๆนะครับ ก็คือความสามารถนี้นะครับสร้างความเสียหาย สี่พันสี่ร้อยแปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ให้กับศัตรูทั้งหมดนะครับโดยความเสียหายเนี่ยที่ปล่อยออกมานะครับทักษะนี้จะทำความเสียหายสุดท้ายเพิ่มขึ้นอีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจากการปล่อยทักษะนี้นะครับ damage สุดท้ายของทักษะตัวเองจะเพิ่มขึ้นอย่างถาวร หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซ้อนทับได้ สามสิบ ครั้ง สิบห้า สาม สี่สิบห้า สี่พันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้โหแรงโคตรๆครับซ้อนทับหากไม่มีอ่า หากไม่มีเขตแดนบนสนามนะครับในการปล่อยทักษะนี้เราจะสร้างเขตแดนเทพซิลหลัวขึ้นมานะครับเปิดใช้งานได้หนึ่ง turn ทักษะนี้จะลดพลังใจเป้าหมายเท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังใจที่เรามีเริ่มต้นการต่อสู้ครับโอ้ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะ คือมันประเด็นคือมันสามารถ stack ซ้อนทับได้ครับกลายเป็นว่าดั้งเดิมคือ สี่พันสี่ร้อย เนี่ยแล้วเรายังขว้างความเสียหายสุดท้ายแรงขึ้นอีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมถึงเรายัง stack ได้อีก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบ stack แม่เจ้าแรงมาก สี่พันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบเสริมขึ้นมาอีกครับสุดยอดนะครับแล้วก็จิตขั้นหกครับ สำหรับจิตขั้นหกนะครับก็คือ ในสถานะของการหลอมรวมดาบหรือว่าเขตแดนเทพเอ้ยหรือว่าเจตนาแห่งการสังหารนะครับความเสียหายสุดท้ายที่ทำโดยถังซานนะครับเพิ่มขึ้นอีก ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ในสถานะทั้งสองสถานะที่กล่าวมาคือ passive สายหนึ่งหรือว่าสายสองก็ตามนี้นะครับ สามารถสร้างความเสียหายได้หลายระดับนะครับขึ้นอยู่กับตอน จำนวนศัตรูที่ยังมีชีวิตอยู่และสร้างความเสียหายได้สูงสุดถึงห้าระดับเลย ในสถานะเจตนาแห่งการสังหารนะครับหรือเจตแห่งการสังหารนั่นเอง เมื่อถังซานเนี่ยใช้ทักษะวิญญาณในการโจมตีนะครับจะลดพลังใจเป้าหมาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังใจเราด้วยนะครับโอ้ถ้าไม่นับรวม พี วี พี เนี่ยด้านบน ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแรงจัดๆเลยนะแล้วก็กายแท้วิญญาณยุทธห้าไฟลุงนะครับ เมื่อถังซานใช้ทักษะรูปแบบกายแท้นะครับ ทุกรอบนะครับในขณะที่เราเล่นอยู่นับตั้งแต่ครั้งสุดท้ายที่ปล่อยทักษะนี้นะ จะเพิ่มค่าความแรงของทักษะอีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ จากค่าเริ่มต้นนะครับ สูงสุด สองพันเปอร์เซ็นต์ จากค่าเริ่มต้นที่เรามีครับ โอ้โห มองไปทางไหนก็แรง ดั้งเดิมก็แรง จิตหกก็แรง ไอ้จิต เออ จิต จิตหกป่าวะ เออ จิตหกก็แรงนะครับ หรือจะเป็นกายแท้ก็แรง มองไปทางไหนก็แรงบ้าไปแล้ว มิน่าล่ะ มันถึงได้จวดจวดเหลือเกิน มา เดี๋ยวเรามาลองใช้กันดูครับ อุ้ย พอมีกายแท้มีหกแขนดูข้างหลังเหมือนเป็นสแตนนะครับ โคตรเท่ ตีธรรมดาก่อนครับ นี่ ตีธรรมดาไปก่อนหนึ่งทีครับ ทักษะวิญญาณที่แปดครับ ชิง พร้อมกับเปิดเขตแดนไปด้วยในตัว อันนี้จารย์เปิดยอดมุมกว้างแล้วใช่ไหมเนี่ย หรือว่าไม่ได้เปิดวะ ไม่ได้เปิดแน่เลย อือหือ กายแท้วิญญาณยุทธ พร้อมกันทีเดียวพร้อมกับเขตแดนไปเลย แม่เจ้า เมตาแห่งการตีกระดูกอันรุ่งโรจน์มาถึงแล้วใช่ไหมเนี่ย แล้วก็ อืม อ๋อ เขตแดนแค่รอบเดียวนะครับ อ๋อ แต่ว่าถ้าเปิดได้เรื่อยๆเหรอเนี่ย เขตแดนเปิดได้เรื่อยๆ ถือว่าโอเคอยู่นะ เล่นกับทักษะ passive นะครับ อือหือ อือหือ ดีธรรมดาก็ดี stack ก็ดี แม่เจ้า สาวๆกรี๊ดอย่างเงี้ย จะบอกเลยถังซานทำให้สาวๆกรี๊ด ปุ๊บ เปิดปุ๊บ อ๋อ ถ้าไม่มีเขตแดนอยู่ เราเปิดปุ๊บ เป็นเขตแดนเหมือนเรา เหมือนเราเขาเรียกว่าเปิดเขตแดนได้ตลอดการใช้แหวนแปด ทำให้ปิดกั้นฝั่งตรงข้ามไม่ ไม่ให้สามารถใช้แหวนที่เป็น อ่า เขตแดนได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าดีนะ ถ้าเราใช้ต่อเนื่องเรื่อยๆในเขตแดนแล้วก็ยังอยู่นะครับ เนี่ย ปุ๊บ เขตแดนก็มาเลย ว้าว ในระหว่างเขตแดนก็ได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น stack status ก็เพิ่มขึ้นอีก ของเขาของจริงว่ะ ถังซานซิวหลัวเนี่ย คือมันแรงจริงครับ อันนี้ขนาดจารย์แบบไม่ได้ปลดจิตปลดกายแท้ห้าไฟลุงอ่ะ คือ คือมัน มันครบเครื่องกระเบื้องเยนงเลยอ่ะ ตอนนี้ทุกคนที่ดูแหวนแปดเนี่ย ก็จะมีความคำถามในตัวเองแล้วว่า เอ้ย ไปเปิดทำทรงทำซับรอถังซานซิวหลัวจะดีไหม จริงๆก็น่าสนใจนะ เออ จริงๆก็น่าสนใจนะ แบบเปิด แบบข้ามถัง <laughs> ข้ามถังห้าวแม่งเลยนะ พ่อมัน พ่อมันเก่งไม่นาน ไม่นานนะครับ จริงๆอ่ะถังห้าวเก่งนะครับ แต่แค่ ถังซานซิวหลัวเอามาแล้วแหวนแปดเนี่ย อันนี้เรายังไม่รวมแบบ artifact นะ ไม่นับรวม artifact นะครับ แค่แหวนแปด ถ้าดูจากความสามารถแล้วอะโดดเด่นมาก stack เยอะ stack สูง ได้ สามสิบ ชั้น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบ้าไปแล้วครับ รวมถึงทักษะอื่นๆ ยังเป็น stack เสริมให้อีกอะแบบ อ่ากายแท้แรงเพิ่มอีก สองพันเปอร์เซ็นต์ อ่า หรือจะเป็นจิตขั้นหก ทำ stack เพิ่มขึ้น เล่นกับตัว passive ได้ทั้งสองสาย จะเป็นตีกระดูก จะเป็น พี วี พี ได้หมด คือมันครบเครื่องจริงๆตัวเนี้ยนะครับคือเก่งมากๆเลยอะรีวิวสั้นๆไม่ต้องอะไรมากก็เห็นอยู่แล้วว่าของดีไม่ต้องพูดเยอะนะ ตัวละครสุดจ้าบสุดเจ๋งอย่างถังซานเทพซิวหลัวนี้นะครับฉลองครบรอบสามปีหรืออาจจะมาก่อนต้องรอลุ้นกันอีกทีกับตัวละครตัวนี้ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับทักษะวิญญาณที่แปดถังซานเทพซิวหลัวนะครับเรียกได้ว่าสมชื่อความเป็นเทพของจริงทักษะสุดจี๊ดแรงจัดจ้าดสุดยอดสุดๆเลยนะครับก็ถือเป็นตัวละครในดวงใจที่ ก็เล่นไปเรื่อยๆเพื่อไปลองเล่นน้องดูได้นะครับใครแบบไม่ต้องเร่งต้องเล่นอะไรเล่นกันแบบ happy happy แบบประจำวันชิลๆสบายๆทุกวันนี้หาซีรีส์ซีรีส์ดูชิลๆยังได้เลยนะครับก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับถังซานเทพซิวหลัวแหวนแปดตัวนี้นะคิดเห็นให้คะแนนอะไรกันยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ได้ใต้คลิปนะครับถ้าหากใครชอบอะไรยังไงอย่าลืมกด sub กดไลค์เป็นกำลังใจช่องจารแจ็ค WineNight Gamer กันด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากร้านเติมเงิน Stella Gold Plus เติมถูกเติมไวเติมดีไม่มี refund เจอกันใหม่สำหรับคลิปหน้าอยากดูคลิปอะไรยังไงลองคอมเมนต์กันไว้ได้เพื่อหยิบจับมาทำไว้เจอกันใหม่ครับบุยบุย